อีกอาการหนึ่งที่อยากจะร่วมพูดคุยครับอาจารย์ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยก็อาจจะมีเรื่องภาวะหลงลืมนะครับตรงนี้เนี่ยมีอะไรที่เราควรจะต้องกังวลไหมครับแล้วก็ต้องดูแลยังไงครับอาจารย์
ครับจริงเรื่องลืมเป็นเรื่องที่เจอได้ต้องถามอาจารย์บุษบาอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกอาจารย์จะเลข7แล้วนะอาจารย์เคยลืมไหมครับ
บ่อยเลยค่ะ ลืมบ่อย <chuckles>
ลืมบ่อย
เดินไปเดินมา
ถ้า
เอ๊ะ เดินมาห้องนี้จะมาหยิบอะไรนะเนี่ย นึก
ครับ
อืม
ไม่ออก
ครับ
หรือบางทีก็ลืมชื่อค่ะ
อันนี้เป็นสิ่ง ใช่ชื่อคนหรือว่าชื่อที่แบบเราไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอบ่อย หรืออาจารย์เคยไปที่จอดรถแล้วหาที่จอดรถไม่เจอไหม
บ่อยเช่นกัน <chuckles>
แม้จะเป็นห้างใกล้บ้านก็ตาม
ครับ
ใช่
ครับอาจารย์แล้วการลืมแบบไหนที่เราเริ่มควรที่จะเริ่มกังวลว่าเอ๊ะแบบนี้กังวลได้แล้วนะหรือควรจะไปตรวจเช็กได้แล้วนะครับอาจารย์
ครับ คืออาการที่เมื่อกี้อาจารย์บุษบาเล่าให้ฟังเนี่ยเราจะเรียกว่าอาการขี้ลืม
อืม
ซึ่งอาการขี้ลืมเนี่ยถามว่าในคนสูงอายุทั่วไปเจอได้ไหม หรือแม้แต่พวกเราในฐานะที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุเจอได้ไหม แน่นอนนะทุกคนพยักหน้าเจอได้ครับเจอได้ แต่ถ้าเรานึกขึ้นได้ เช่นเมื่อกี้ที่อาจารย์บุษบาเล่าให้ฟังบอกไอ้เดินไปที่นี่แล้วเจ๊จะไปทำอะไรนอลืม
อืม
นึกนั่งพักนึกอยู่นึกแป๊บหนึ่งอะนึกออก ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นขี้ลืมปกติซึ่งการขี้ลืมปกติไม่ใช่ปัญหา
อืม
นะครับไม่ใช่ปัญหาอาจ โดยทั่วไปมักจะสัมพันธ์กับอายุหรือบางทีเป็นสัมพันธ์กับ เขาเรียกว่าความตั้งใจฟัง
อืม
นะเพราะบางทีเราฟังซ้ายทะลุขวา ก็ไม่ตั้งใจอันนี้ก็จำไม่ได้อยู่แล้วนะอันนี้ต้องปกตินะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดลืมจริงๆลืมจริงๆเช่น จำไม่ได้ว่ากินข้าวไปหรือยัง
อะฮะ
กินข้าวไปแล้วนะเมื่อกี้นั่งกินข้าวด้วยกันผ่านไป2
อืม
ชั่วโมง แต่เอาข้าวมาให้กินหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเลย อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นลักษณะของอาการหลงลืม ซึ่งถ้าเป็นหลงลืมเนี่ยอันนี้ต้องหาหมอแล้วเพราะว่าอาจจะมีความผิดปกติ
อืม
เกิดขึ้นนะครับอย่างมีคำถามบอกว่าถ้าลืมแล้วนึกออกในภายหลังแน่นอนครับถ้าลืมแล้วนึกออกในภายหลังก็ส่วนใหญ่จะเป็นขี้ลืม นะแต่คำว่านึกออกในภายหลังนี่อันนี้แล้วแต่คนนะครับ คือบางคนนึกออก5 นาทีผ่านไปนึกออก บางคนข้ามวัน แล้วค่อยนึกออกก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มยังนึกออกได้หรือว่าให้หินนิดนึงแล้วเขานึกออกอันนี้เราถือว่าอาจจะไม่ได้มีความผิดปกติอะไร เกิดขึ้นครับ
ครับอาจารย์ หลงลืมบางอย่างจะมีแบบหลงลืมแบบหนักๆอย่างเช่นที่เขาพูดถึงเรื่องอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์ใช่ไหมครับอาจารย์แบบนั้นเนี่ย่
ใช
กันอย่างไร
ครับก็ถ้าเราลองเอาตัวอัลไซเมอร์เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างสัญญาณเตือนนะครับของอาการที่เรามักจะเจอในผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียความทรงจำโดยความทรงจำที่มัก จะเสียก่อนหรือเจอก่อนที่เป็นความทรงจำในช่วงสั้นๆในระยะเวลาเร็วๆนี้เช่นเมื่อเช้านี้มีพนักงานส่งไปรษณีย์มากดออดที่บ้านมาส่งของไม่ให้ตอนเย็นลูกกลับมาคุณแม่คะวันนี้มีของมาส่งให้หรือเปล่าไม่มีวันนี้ไม่มีใครมา
อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วยืนยันแบบหนักแน่นมากไม่มีใครมาเลย นะครับให้แบบจริงเหรอมีได้ยินเสียงกดออดนู่นนี่ไหมคือทำยังไงก็นึกไม่ออกอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งที่เป็นหลงลืมจริงๆนะครับและในขณะเดียวกันจะเห็นว่าในรูปนี้เนี่ย เวลาเราเกิดภาวะของโรคอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอาการผิดปกติอื่นๆร่วมด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางทีการใช้ภาษาการพูดการจานะครับการทำงานเรื่องของอารมณ์พฤติกรรมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าอันดับที่เราจะเห็นบ่อยที่สุดแล้วก็เจอเป็นอันดับแรกๆเวลาเราคิดถึงเรื่องสมองเสื่อมแล้วเนี่ยก็จะเป็นกรณีของความจำเป็นหลัก
ครับ
นะและถ้ามีปัญหาก็ควรปรึกษาแพทย์ครับ
อืม ค่ะอาจารย์คะหนูขออนุญาตสอบถามค่ะหนูเคยได้ยินหลายคนพูดว่าถ้าไม่อยากให้คุณแม่หรือคุณพ่อที่อายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยลืมให้พยายามเหมือนหาเรื่องคุยคุยกับท่านเยอะๆหรือลองให้ท่านแบบบวกเลขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยให้ป้องกันอาการเหล่านี้ได้ไม่แน่ใจว่าข้อความเนี้ยค่ะจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
จริงครับแต่คำว่าจริงเนี่ยจะหมายความว่าไม่ได้แปลว่าแค่พูดคุยนะครับ แต่ต้องพยายามให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมที่ทำให้ได้เอ็กซ์ไซส์สมอง เมื่อกี้เราพูดถึงเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้ออันนี้ต้องเอ็กซ์ไซส์สมองเช่นอาจจะถ้าเอาที่เราเห็นง่ายบ่อยเช่น แล้วแต่ชอบแล้วแต่บ้านบางบ้านชอบเลยเช่นถัก knitting นะครับเช่นเล่นหมากรุก เช่นเล่นหมากฮอสเล่นไพ่จริงๆก็เล่นได้นะอ่านหนังสือ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการพูดคุยก็ได้แต่ว่าพูดคุยต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีประเด็นที่อาจจะต้องค่อยๆให้เขาเช่นถามคำถาม อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการช่วยทำให้สมองได้เอ็กซ์ไซส์ แล้วก็อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะช่วยชะลอหรือป้องกัน การเกิดเรื่องของโรคเหล่านี้ได้แต่อย่างไรก็ตามโรคพวกนี้เป็นพันธุกรรมส่วนหนึ่งนะครับบางทีมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้